อันไหนมี skin เยอะก็เอานั้นแหละเออเพื่อความ happy ของตัวเอง
ไม่
อ้าวแห
ไม่
เออจริง
ว
skin ดำไม่ยอมมา
เฮ้ยคุณซาลี่สวัสดีค่ะคุณซาลี่วาโลไหม
อะไร
ต้องงานคนแบกจังเลยค่ะ
อืม โอ้ my god
ขออัน duelist นะคะ
ได้เลยครับ
อืม ได้หมดเลยครับ
เลยหัวกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวคุณก็จะผมว่าจะรู้ว่าโอเมนโดยลิสก็มีจริงเหมือนกัน
เพราะว่าตีนี้ก็ขาดแคลนด้วยลิศมาตลอดเลย
คุณจินเล่นวาโลทำไมทำไมผมถึงไม่รู้
อ้าว
เฮ้ยกินเล่นมาสักพักแล้วนะ
หนิงหนิงจะเล่น smoke เป๋อ
Stays hidden from me.
หนิงเล่น smoke เดี๋ยวเล่น
Nothing.
แต่จินแค่แบบว่าเล่น
สแกน
ได้ได้ได้
แบบ เล่นไม่เคยออกไลฟ์อะเคยเอาออกไลฟ์ครั้งเดียวเองค่ะวา
นายจะเล่น smoke ไหม
เฮ้ย
โล
หรือว่านี่ดีวะ
อ้าวสรุปนายจะเล่นอะไร
อืม
<laughs> ได้เลยนะสรุปนะ
แต่น่าจะเล่น duelist
โอเค
แล้วกัน เราเล่น
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยนายทำไปทำไมอ่ะโอ้โห เมาเมาเมา smoke แน่หาเดียว
อ้า
โอ้โห
ไม่เป็นไรมีสองมีหนึ่งก็ได้หมดแหละ
ฝากตัวด้วยครับทุก
เวลลิใครก็เป็นได้
มา
ท่าน
ฝากตัวด้วยครับ
ได้โปรด
ครับผม
พี่รู้นะ
ช่วยแบกด้วยนะครับ
แบกผมด้วยครับทุกท่าน มีมีมิดนะครับท่าน
โอ้ยโอ้ยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
นั่นได้ไปหนึ่งตัวไปละ
ว้าย
หนึ่งตัวไปแล้ว
ที่ตันเข้าไปแล้วเราได้มาตัวหนึ่งได้ไงวะเนี่ย
ผมไม่รู้อะ
มันจะหิว
แต่ไก่ปู
มีเกโก้นะในลูก
กะปู
มันอยู่บนท่อมันอยู่บนท่อ
ยังไม่เปิด โอ้ยอุ้ยอุ้ย
หลังบ้านเราแล้วหลังบ้านเราแล้ว
มันอยู่หลังบ้านแล้วอยู่บนท่อหลังบ้านแล้ว
ได้เลยได้เลย โอ้ย
ยี่สิบ
เต็มที่
สองตัวครับตรงนั้นสองตัวเลยครับ
One enemy remaining.
จ้องเอาไว้
ครับ
จ้อง
ตายเป็นตัวหนึ่งครับ
ตรงนั้น ตรงนั้น
เหลือไอโซ่ สู้ๆนะ
ก็เดือ
โอ้
ติดโล่อ่ะติดโล่เขาอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า ในลูกข้างหน้า
Left.
โลนาเกียรติโลนาเกียรติ
สู้ๆสู้
คลิกขวาออกสามลูกมันน่าจะบล็อกแค่ลูกเดียวนะ โยกไปอีกทางนึงแล้วหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ว่าโดยเหรอ
สไปอยู่ไหนอ่ะสไปอยู่ที่ไอโซเหรอ
เป็นไปได้
เป็นไปได้
ผมบอกเลยนะครับคุณโอว่าไม่เกินสองชั่วโมงหรือว่าไม่เกินของ Valorant เนี่ยดีนะครับที่ Valorant เป็นเกมที่วางเป้าล็อกได้ผมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมเหรอครับ
ยังพอเล่นได้อยู่
สวยมาก
เก่งมาก
มากกว่าแบบ มากกว่าที่ต้องหันไปมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรายังพอเล่นได้
Your dog bites
เห็น
เก็บ
hard.
นะ
เร็วเก็บเร็ว
Careful.
เฉยๆผมล้อเล่นนะครับไม่มีจริง
แต่ว่าสแกนมิดอีกแล้ว
ก็แต่ว่าไปแล้วทีมมันมาโอเค
แล้วแล้วแล้ว
น่าจะเหมือนเดิมปะน่าจะเล่นเดิมแน่เลย
อุ้ยฉันไวจัง
แค่ไหน
อ๋อตายครับตายครับ
ที่นี่ Cypher ปะ
วิงแมนตายครับสไปร่วง
ผมอะไรนะ จินนี่ Cypher ใช่ จินนี่เป็น Cypher
โอ้โหเราเล่นอย่างยากเลย
นี่นะครับสไปอยู่นี่นะสไปดาวนะ
ของคุณ
ได้ครับ
คุณซีรีส์เอ่อ จินนี่เขาเล่นมาชำนาญพอแล้วครับ
อืมสุดยอดเก่งมากครับ
มากพอมากพอที่จะแบบว่าวางวางแถบได้นะครับแต่ว่าไม่มากพอที่จะยิงได้
นี่แหละ เก่งมากเก่งมาก มีมิดนะครับที่บ้านใช่ใช่ใช่
อันนี้หลังบ้านเหรอ
One enemy
ไอโซ่มัน
เนสครับคนเนี้ย
ไปบ่อยกันนะ
โอ้โหยคนนี้เขาคมมากระวังนะ
โอเค
แต่เขาคมใครจะผมไม่รู้
เก่งมากเก่งมากเก่งมากปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
โหใครใครใครขโมยปืนต่อหน้าต่อตา
Everyone note down.
เดี๋ยวเราจะไปข้างบนนะ
อ่ะฮะ
ลองดูนะ
ไม่มีใช่ไหมล่ะโอ้โหไม่มีก็แย่ละ
โอ้
กาเดียนเข้าหัวไอโซ่ไอโซ่
เสียงประตูเปิดเหรอ
โอ้โห
โอ้ ประตูอืม
สวยค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจริงๆไม่โดนพี่
Spike planted.
โดนแล้ว
มีมีขอบเนี่ยคนนึงครับ ตรงพีระมิด
Last player standing.
ไม่ไหว
นั่นแหละ
เอาละครับคุณวิก
เออเออ ท่อหรือเปล่าคะ
บน
บนก็มี
ใช่
One enemy remaining.
โอ้
อืมอืมอืม
โห
ลุ้นมากลุ้นมากมาตอนนี้
คุณฮิโร่ คุณจะต้องเป็นคนที่เอื้อ
โอ้โหให้เม็ดเดียวเลยอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้ทีครับไอ้ที
มันก็คมไปอ่ะ
ไหนชายครั
จริงครับ
บ
จริงหรือเปล่า
ว้าว
นี่ครับ
สนุก
สแกนมาแล้ว
โอ้ย
ว้าวสนุกมากเลย วิ่งไปก็โดนบัตรแท็บอะ
อุ้ย โอ้โห
ระวัง มากมากมาก
น่ากลัวมาก ด้านบนสองคนครับ
โอเคอยู่ข้างใน
ด้านบนเป็นล้านอ่ะ
โอ้เดินกันอยู่ในท่ออยู่ฮะ
สู้ๆนะไปไม่ได้
เห็นนะเว้ย โอเคสไปดาวสไปดาวสไปดาว
ไม่อ่ะพี่
ออฟออฟอยู่ข้างในออฟอยู่ข้างใน
เย้ยินเลยเลยแกใครก็ได้ไปสู้ออฟไปแทนที
ยังอยู่ในท่อไหมครับ
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
แต่ออฟไม่ว่าเลือดเท่าไหร่
อ๋อสไปร์อยู่นี่ใช่ไหม
สไปอยู่เอค่ะ
ใช่ใช่อยู่อยู่ที่เอ็กโก
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเดินมาพอดีอีก
อ้าว
อยู่ในท่อครับโซว่าอยู่ในท่อ เดินกลับไป
ลงมาข้างล่างไม่ใช่
นู่น ไปแตกอยู่ในท่อครับ
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด
โอ้โห
Thirty seconds left.
อุ้ยหัวแตกโอเค
Enemy remaining.
ทีนี้ถามเถอะ
คนน่าจะอยู่แถวบ้านแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย จินจะเอ็ดจินจะเอ็ด
ข้างหลังข้างหลังทีนี้ข้างหลัง
จินจะเอ็ด
เอ้ยเอ้ยอยู่ตรงสะพาน
ไม่โดน
มุมไม่ได้อุ้ย
ยี่สิบวิครับเล่นเวลาได้ครับ
โอเคสวยงามสวยงาม
อุ้ย ในที่สุดจินก็เอาจริงแล้วสินะ
โอ้ยจีนี่เอาว่า
My ult is ready.
เก่งมาก
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
เอ็นครั้งแรกในชีวิต
ลองได้โลแล้วไอโซ่
เออ
ไอโซ่ได้โลแล้วจีนี่
ไม่คิดว่าเขาจะเปิดด้วยอันติมา
เขาเปิดด้วยโลมาเกินเนี่ย
Spike planted.
แต่แค่ของมันแต่ว่ามัน
เออ เขาเปิดโลฮะ
<laughs> โดน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
เยอะเลยวันนี้
อุ้ย ยินมันโคตรโหด
ว้าย อุ้ยกระตุก
อ๋อสวยแล้วสวยแล้ว
กระตุกแก
คือจริงโหดจริง
ออน <laughs> จริงเหรอ
โอเคไหนก็นี้ใช่ไหม
อืมลองกดแท็กดูสิ <laughs> สองตารางจริงๆนะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึง All Midnight เนี่ย
อ๋อ
โอเค
เอาเขาเหรอ
ไป
จริงเหรอ
น่าจะจริงนะเพราะไอโซ่มันก็ไม่เหลี่ยมผมอ่ะ
อ่าอ่าได้ได้
มันก็ หามีดกับผมจริง
มามา มีด มีด skill ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ดี
กูบอด
ๆถ้าเหลี่ยมแล้วก็แค่ชักปืนออกมา
เอ้ยเขาใช้ skill มาก่อนแล้วอ่ะ
อืม
Our spike carrier is killed. I have retrieved the spike.
Spike down mid.
อืม อืมโอ้
One enemy remaining.
เออลุมลุมตื้มลุมตื้มกันนะลุมตื้ม
ลุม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 
อยู่ไหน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 
เอา
เอ้ยใกล้จะตายแล้วค่ะ
ปูน ลุมไป
Down, attacker spawn.
รู้
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เออเออ
เออได้ได้ทำอะไรนะ
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
อย่าอย่าจะเปิดอย่าคิดไม่ดื้ออย่าอย่า
เอ้ ย จิงโจ้กันทุกคนเดี๋ยวยังจะเกลียดอีก
โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวก็ตาท้ายจะแพ้แล้ววะ โดนมีดเลยเหรอ
โนอันตีเมื่อกี้ใครกดอันตีไม่มี
เนี่ยอันนี้กดไงโอเวนกด
ก็สามารถใช้ใช้เกาะอันกลางถ้าโดนปุ๊บแล้วมันจะฟื้นเกาะให้เองไหม
คือแค่เกาะเท่านั้นใช่ไหมที่เขาบอกอ๋อ
โนกัน
คือเกาะกลาง
เฮ้ยอันนี้ก็เกินไปเปล่าโนกันเหรอ
Keep it cool.
จะเอาโดนมีดหรือจะเอาอะไรหรือว่าสุดท้ายเราเราจะยอมแบบควักบักกี้มายิงหัวเขาแทนเงี้ยเหรอ
แล้วถ้าเขาถ้าเขาเหลี่ยมใส่เราอะ
ก็แพ้อยู่แล้วไหม
Enemy spotted mid.
อืม
แล้วก็ไม่มีใครกล้าเปิดนะเดี๋ยวผมเปิดเองมัน
เออ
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 ตาย
เออ
มีคนโดนลุมกระทืบ
เออ
ตาย
มีคนโดนลุมกระทืบข้างหน้า
Enemy remaining.
อยู่คนเดียว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
คุณฮีโร่อีกแล้วเหรอ
ขอรีก่อนขอรีก่อน
เฮ้ย โอ้โห
Calculated.
คือคือโดนไปปุ๊บเหลือเจ็ดสิบห้าใช่ไหมเออ
โนแพลน
เราเราเราถอยออกมาให้เกาะมันรีก่อนได้
ผมจะบ้าตุย
เฮีย นี่ไงจินนี่ไลฟ์พอดีเป็นคอนเทนต์เลยโดนมีด โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่มันมันก็จะแพ้อยู่แล้วอะมา
Planting โอเคโอเคโอเค
ไม่เคยไม่เคย
จัดไป
plant
มา บอกเลยว่าคนนี้นี่เปิดทีหลังดังกว่า
Many enemies.
อื้อ โอ้
โอ้ยใครนะ ใครเปิดทีหลังนะ
ฟาดเรียบมาดีในรั่ว โอ้ยจินนี่จินนี่ โอ้ยในรูโอ้โคตรเยอะ
เอื้อ
Refreshing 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 skill skill
เอ้ย เอ้ยเอ้ยในรู้ขอเหลี่ยมในรู้
Spike down mid.
อ่า
เอ้ยขอเหลี่ยมเฉยเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไร
ไม่ไม่ได้เหลี่ยมเป็น skill ไม่ใช่ยิง
Defenders win.
จีจีครับ
โอ้ยพิมพ์ผิดที่เลย
จีจีครับ เรียบร้อยคนเพิ่งตื่นมาเจอเกมมีดเข้าไป ตื่นเลย
ผมตื่นเลย
โอ้
ดวลมีดเฉย
เฮ้ยเจ็บหน้าอก
มันขี้โกงอ่ะมันมันใช้ดาบมันยาวกว่า
ขาบุ้ง